เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคมที่ผ่านมา คณะผู้บริหารและพนักงาน พร้อมกันที่ศาลามั่งคั่ง ในบริเวณเมืองโบราณ ได้มีพิธีเปิดสะพานทางเข้าของเมืองโบราณ พร้อมนิมนต์พระสงฆ์จำนวน ห้าสิบห้า รูป และได้จุดประทัดจำนวน หนึ่งหมื่น นัด เพื่อเป็นสิริมงคล ทางด้านพลตำรวจโทเผ่าไทยทองทิว ยังได้เปิดเผยว่า ทางเมืองโบราณได้ปรับปรุงสะพานให้ใหญ่กว่าเดิม เนื่องจากเมืองโบราณได้ก่อสร้างมาเป็นเวลา ห้าสิบสี่ ปีแล้ว และยังได้รับเกียรติให้เป็นสถานที่ต้อนรับบุคคลระดับชาติอย่างต่อเนื่อง จึงได้มีการปรับปรุงขยายสะพานทางเข้าบริเวณด้านหน้าเมืองโบราณขึ้นใหม่ เพื่อให้กว้างขึ้น และให้เกิดความสง่างาม มีความสะดวกคล่องตัวแก่นักท่องเที่ยวที่นำรถเข้าเยี่ยมชมในเมืองโบราณพร้อมกันนี้ยังได้ให้เข้าชมเมืองโบราณฟรีสำหรับ ห้าสิบห้า คนแรกอีกด้วย
วันนี้นะครับที่มีการจัดงานในส่วนของการเปิดสะพานอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเมืองโบราณนี้ถูกสร้างมา ห้าสิบสี่ ปีแล้วนะความทรุดโทรมของตัวสะพานนะครับได้มีการปรับปรุงนะครับได้เพิ่มตัวของรูปแบบศิลปะต่างๆเข้ามานะครับเปิดเมืองโบราณเข้าสู่ปีที่ ห้าสิบห้า อย่างเข้มแข็งนะครับแล้วก็จะมี ศิลปะวัฒนธรรมไทยเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสะพานที่มีพญานาคเลาะต่อกันมานะครับทั้งหมดอยู่สี่องค์ด้วยกันครับผมความเป็นแต่ตัวของสะพานที่มีศิลปวัฒนธรรมไทยเข้ามาตรงนี้ท่านจะเห็นนะครับว่านะองค์ประกอบนั้นนะครับประกอบไปด้วยในส่วนของความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่นะครับความเป็นงานศิลปวัฒนธรรมไทยนะครับก็จะมีตัวของ มิติแห่งเวลานะครับเข้ามาจึงมีพญานาคที่ท่านเห็นไปนะครับนี่ก็เป็นอีกมิติหนึ่งนะครับที่ จัดงานเปิดสะพานอีกครั้งหนึ่งนะครับของเมืองโบราณครับผม